และเวทนา ก็เป็นปัจจัย ทำให้เกิดตัณหา ในช่วงนี้เราช่วงที่ปฏิบัติธรรมเราก็ใช้พิจารณา ตามที่กล่าวนี้นะครับ โดยพิจารณาจาก พระมหาพสูตรปฏิจจสุปบาทสายเกิด และอิทัปปัจจยตาสายเกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดร้อยเรียงเป็นลูกโซ่เป็นเหตุเป็นผลอยู่ บนปฏิจจสุปบาทสายเกิด นะครับเวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิด ตัณหานะครับ ตัณหาก็เป็นเครื่องผูกระหว่าง ขันธ์ห้ากับสัตว์ตัณหาก็ได้แก่ความกำหนัดความเพลินความยินดีความอยากความพอใจนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ยิ่งทำให้ สัตว์ พลังงานของสัตว์และพลังงานของวิญญาณ ยิ่ง กลมกลืนเหนียวแน่นยึดติด เข้าไปใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือกฎการเวียนว่ายตายเกิด ก็เกิดอุปทาน ตัณหาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทานยึดติดหลงติด นะครับ ใน ความกำหนัดความเพลินความอยากความพอใจความยินดีนะครับ ก็เลยทำให้เกิด ภพ นะครับ ภพก็มีสามผืนนา ผืนนาเลวผืนนาปานกลางและผืนนาดีตามที่เราได้รับรู้มาแล้วนะครับ และ เมื่อสัตว์ ยังไม่ได้แยกออก ยังเป็นเนื้อเดียวยังกลมกลืน ถูกขันธ์ห้าละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ก็คิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน ของสัตว์ เพราะสัตว์หรือวิญญาณเอ้ยเพราะขันธ์ห้าโทษนะครับ เพราะวิญญาณของขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืนคืนหนึ่งวันหนึ่งนับได้เป็นพันเป็นหมื่น แต่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลย แม้สักครั้งหนึ่งนะครับนี่คือทำให้เกิด อุปทาน นะครับ เกิดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏสัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดนะครับสัตว์เป็นผู้ออก จากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่วิญญาณเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่วิญญาณออกจากการเวียนว่ายตายเกิดเพราะวิญญาณเกิดวิญญาณเก่าดับวิญญาณใหม่เกิด เกิดดับอยู่ตลอดเวลา วิญญาณ มีแค่หนึ่งเดียวความคิดนั่นก็คือวิญญาณ ถึงแม้เราจะคิดเรื่องเดิม อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็ยังเป็นวิญญาณดวงใหม่ วิญญาณดวงเก่าดับ นะครับ เพราะฉะนั้นวิญญาณ ไม่ใช่ผู้เวียนว่ายตายเกิด แต่สิ่งที่ไม่เคยดับเลยนั่นก็คือสัตว์นะครับ สัตว์เป็นผู้ไม่ตายนะครับ สัตว์ก็จะไม่เคยปล่อยกันยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลย แม้สักครั้งหนึ่ง แม้วิญญาณใหม่ เกิดขึ้นนะครับ วิญญาณเก่าดับไปแล้ว วิญญาณใหม่เกิด ดับเกิดอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน คืนหนึ่งวันหนึ่งนับได้เป็นพันเป็นหมื่น แต่สัตว์ไม่เคยปล่อยกันยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลย แม้สักครั้งหนึ่ง นี่คือการ เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์นะครับ นี่คือเหตุผล นี่คือตรรกะ วิทยา นะครับ ก็มีผู้เข้าใจผิด